สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีน้องนายยิบด้วยครับ นี่น้องนายยิบ โอเค วันนี้เราอยู่กันที่ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แปดสิบสี่ทุ่งทารานะครับนี่ วันนี้ก็พาทุกท่านมา ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นรถ จักรกลนะครับ เป็นรถ จักรกล เก่าแก่นะครับนี่ มีทางดับเพลิง
ตัวเองไม่ได้ชนใครแต่ตัวเองขับเสียหลักเอง
มีเครื่องจักรไล่รุ่นเนาะ นี่ ตรงนู้นเป็นแมคโคร รถไถคันเล็กเนาะรถไถคันเล็ก นี่ แล้วก็แบบสไตล์รถจี๊ป คันสีแดง และ
จี๊
รถบด
บอทถนนบุเทพรถ
รถบดด้วย
บอทถนนนั้นรถแมคโครแมคโคร
รถ เครื่องจักรรุ่นก่อนเนาะก็อยู่ที่ ทุ่งทาลาด ส่วนสมเด็จพระศรีนครินทร์แปดสิบสี่ทุ่งทาลาดนครศรีธรรมราชเนาะ นี่ น้องนายยิบชอบไหม นายยิบ ชอบไหม ชอบคันไหน
อืมชอบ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 
ชอบคันไหนสุด
ชอบแมคโคร
ชอบแมคโครคันนี้เนาะน้องนายยิบชอบแมคโคร